เมื่อไหร่จะเอาน้องไปเล่นอ่ะเชียงรายอ่ะ
นั่นนะน้องยังไม่ได้ไปต่างจังหวัดปีหน้าก่อน เพราะว่าเออเห็นน้องบอกปีหน้าอ่าค่ะ
สัญลักษณ์ของย่าชอบเล่าคือชุดต้องชุดสีชมพู
<laughs>
นะ
ใช่ จันทร์หอมสตอรี่ก็ใช่คุณย่าชอบม่วนเด้อก็ใช่ เออ
แล้วไป
ฮะ
วันนี้ไม่ได้ไปขายของอ่ะ
เจ้าขายของร้านได้สองเสาถนนคนเดิน อ่าค่ะ
วันนั้น
เออ
วันนั้นไปฮีโร่ไปฮีโร่นะ
ไปฮิโน่
ไปไปแอลแอลกำเมืองด้วยนะ
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่อืม
ไปแอลกำเมืองด้วยใช่ไหม
อย่างก็เจ้า อะไรพูดอะไรนะ
พูดที่ที่ที่ไปศูนย์ฮีโร่อ่ะ
ใช่
คุณย่าชอบเล่าก็ไปแอลคำเมืองด้วยนะ
เออจะไปอู้กับเมืองบนห้องว่าให้มันดีอันภาษาเมืองทีละคำ
แล้วแล้วแล้วไปเจอสาวที่ไหนอ่ะ
นะคะ จะแล้วก็ร้องเพลงกำเหนือให้ฟัง
ยอด
<laughs> ถูกใจคนแก่พ่อขาหกสิบสองนะคะ มีแม่แปดสิบสามยังไม่เท่าแม่แม่กี้แปดสิบเจ็ดนะไม่ได้ซีหนูอะค่ะ ค่ะ
เป็นน้องผมแปดปี
ใช่ไหม
ผมอายุเจ็ดสิบ
โอ้ก็พี่ชายคารวะพี่ชาย คอมเมนต์บอกตัวเองเนอะเจ้าว่า
จ้า
ปะกันที่ไหนนะคะอ่าแมงกำลังอ่าใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคุณสุชาตินะคะ ภาพไม่ชัดชัดหรือยัง ดูให้ย่าหน่อยนะคะ ตอนนี้ภาพชัดหรือยัง คุยกับ เอฟ ซี น่ารัก ฝากเนื้อฝากตัวได้เนอะคนคนสวนะ นี่นะคะ
คุณดิวเขาจะดูที่รับสงกรานต์นะ
นี่จะ
จะดูว่าความเหมาะสมไปไกล
คุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้า มีงานที่ไหนคะ คนบ้านบ้านชาแนลค่ะ อันนี้เป็นห้างฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะจ้าคุณ เอฟ ซี ขานะคะ แม่แม่แน่นหมดเลยนี่คุณไหม คุณไหมโต๊ะหายนะคะ คุณไหมจองโต๊ะแล้วมีอะไรวางไว้เอ็ดย่ากระเป๋าวางไว้นู่นนะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวผู้จัดการจะแก้ปัญหาให้หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ เอฟ ซี กำลังเดินทางมา รถติดมากว่ะพี่ตอนนี้รถติดมาก เอฟ ซี บอก รถติด เอฟ ซี น้องต้นข้าวมาวันนี้ไม่มีที่อยู่ เดี๋ยวจะได้ขี่คอกันแล้ว <laughs>
ที่มันเล็กมาก
เออ แม่แม่ เอฟ ซี กำลังเดินทางมารถติดมาก เดี๋ยวได้ขี่คอกันนะ <laughs> เออ
รถอะไรติดมากอ่ะ
รถที่เดินมาเนี่ย เอฟ ซี น้องต้นข้าวกำลังเดินทางมากันรถติดมาก เขาบอก เอฟ ซี บอกในช่อง
จากไหนรถติดเยอะจากไหน
ไม่รู้ค่ะ อ๋อเหรอ แอดย่ามาตั้งแต่ห้างไม่เปิดนะคะอ่าวันศุกร์ที่ <laughs> เออแอดย่ามาตั้งแต่ห้างไม่เปิดแอดย่ามานอนรอลูกนะคะสิบกิโล มีค่ะที่นอนแอดย่านะ <laughs> ไม่ต้องบอกว่าไปที่ไหนเดี๋ยวเขาจะตามไป นะคะแอดย่ายังหกสิบสองนะคะ กลัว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 ผู้ชายนะคะ
พนักงานขับรถอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อพนักงานอยู่โน่นโน่นขายให้รถป้อป้ออยู่โน่นนะคะ
นี่เป็นย่าต้นข้าวเหรอ
อาย่า ไม่ใช่อาย่าจันหอมค่ะแม่ขานะคะไม่ใช่ย่าน้องต้นข้าวย่าต้นข้าวจะมาไม่ใช่ย่านีนะย่าจันหอมเจียงไฮ้เจ้านะจ๊ะ
คนนี้เขา ติดตามมาไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่พันแล้ว
ตาม
ความสุขสวนะคะคุณ FC หกสิบสองจะเอาอะไรอีกอันนี้เกษียณเกษียณการทำงานแต่ห้าสิบแปดแล้วนะคะเพราะเราไม่มีหนี้มีสินปลดหนี้แล้วนะคะ
ดูในโซเชียลไม่เท่าไหร่ต้องมาฟังเสียงจริงๆแล้วจะรู้แล้วจะหลงรักเอง
ลูกก็มีงานทำมีการมีงานหมดแล้วพี่กับน้องอยู่ด้วยกัน
ฟัง
ค่ะ ใช่
นี่คือความสุขของเรา
ลืมวันเกิดลูกก็มีนะจ๊ะลูกซื้อปูซื้อกุ้งซื้อหอยมานะคะถามแม่อยู่ไหนแม่หนีลูกมา <laughs> อ้าว
แล้วจะไปเมืองนอกตัง
นี่เอ็ดย่าจันหอมนะคะคนชอบม่วนนะคะ
แล้วกี่โมงเนี่ย
สองอะค่ะพ่อขาสองโมงนะคะ นี่นะคะ ลูกซื้อกับข้าวมาซื้อปูซื้อกุ้งซื้อหอยนะคะคนเยอะมาเยอะสิคะไม่มีที่นั่งนะคะไม่มีตัวนั่งเก้าอี้มีแต่ตัวนั่งพื้นตอนนี้นะคะก็ดูสิคะ นี่นะคะคุณ FC นี่ตัวนั่งพื้นแม่ไม่แอบกันนี่แอบข้างแอดย่านี่ก็ได้อีกคนหนึ่งจะนี่มีตัวนั่งพื้นนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ FC น้องต้นข้าวอยู่ตรงไหนอยู่เขาบอกว่าตอนนี้รถมาติดมากเลยสวัสดีเจ้านะคะ
มาแล้วติดแล้วชั่วโมงมันก็ถึง
จ้า เดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งแม่มีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งอันร้อยเก้าโลจากนี่จ้า แค่ปากซอยค่ะคุณ FC
ไปไหนเราอ่ะจะไป เอาไหน
ไปต่อนะจ้า นี่ตอนนี้ไม่มีตัวนั่งนะคะนั่งพื้นนั่งนะคะ ตัวนะคะตัวงานเต็มนะคะไม่มีโต๊ะเยอะนะคะอันนี้เขาเรียกประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ <laughs>
เจ็ดสิบสองปีแล้วใช่ไหม
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบสองแม่เพิ่งจะหกสิบสองอย่าเรียกว่าแก่นะคะ
ไม่แก่ไม่แก่ใคร
แกนี่
อ่า
ว่าแก่
เกิดนานเท่านั้นเอง <laughs>
ไม่ ใช่ไอ้ไอ้นี่เจ็ดสิบสี่ปี
อ่าเจ็ดสิบสี่ โอ้โหแข็งแรงกว่าแม่แอนหอมแม่หอมเท่าแม่เจนหอมป้าตกออกกำเจ้า
จ้า ปีหน้าก็เจ็ดสิบห้าแล้ว
ป้าตก
จ้า
ปีหน้าเจ็ดสิบห้า
จ้า
แล้ว
ป้า
แล้วปีทางไอปีที่แล้วล่ะ
ปีแล้วเจ็ดสิบสามเอง
<laughs> คิดว่าแม่จะหลงเหรอคุณ FC นะคะ
ก็จะหลง ไม่หลงไง
โอ้โห
ฟันยังดีนี่
วันปลอม
คนปลอม
<laughs> แม่อย่าพูดอย่างนั้นไม่บอกใครไม่รู้หรอกแม่นะ
เห็นภาพเห็นมันสวย
เอ อ
เห็นฟัน